ตอนนี้นะคะตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์แล้วหมอบอกว่าเป็นผู้หญิง แต่พอแต่พอ ยี่สิบหก หมายถึงพอ ยี่สิบหก สัปดาห์ไปซาวหมอบอกว่าเป็นผู้ชาย ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกเป็นเพศอะไรใช่ไหมคะ <laughs> ก็เอาว่าถ้าอยากจะรู้ก่อนคลอดค่ะ ตอนที่คุณแม่ไป ตรวจติดตามค่ะ ในการฝากครรภ์ครั้งถัดไปนะคะ ถ้าหากว่าเราได้รับการอัลตราซาวด์ทุกครั้งนะ ลองให้คุณหมอซาวอีกรอบหนึ่งค่ะ อืม ยิ่งอายุครรภ์มากขึ้น การที่เราจะมองเห็นเพศชัดขึ้น มันก็จะยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในอายุครรภ์ที่น้อยๆเนี่ย อย่างเช่นครั้งแรกคือตอน ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์คือตอน ห้า เดือนนะคะ บางครั้งเนี่ยเด็กเป็นผู้ชายอะค่ะ แต่ว่าน้องเขาหนีบขาไว้แบบเนี้ย คือความหนีบขา มันทำให้เรามองไม่เห็นจู แล้วก็มองไม่เห็นอัณฑะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองแล้วอาจจะมองแล้วอนุมานได้ว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ขึ้นกับท่าของเด็ก แต่ว่าในอายุครรภ์ที่มากขึ้นหรือเกิดน้องอ้าขาออกแล้วเรามองเห็นอัณฑะ เราก็จะถึงจะสามารถบอกได้ว่าน้องเป็นผู้ชายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ การที่เราบอกว่าเป็นผู้ชายเนี่ยโอกาสพลาดนะค่อนข้างน้อย เพราะว่ากว่าที่หมอจะพูดออกมาว่าน้องเป็นผู้ชายเนี่ยแปลว่าหนึ่งต้องเห็นอัณฑะ สองลูกเป็นไข่ชัดเจนและเห็นจูนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายอ่ะมักจะเป็นผู้ชายอะค่ะไม่ค่อยเปลี่ยน แต่ถ้าหากว่าบอกว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเดี๋ยวขอดูอีกเดือนนึงก็แล้วกัน เพราะว่ารอบนี้คือยังไม่เห็นจูแหละ ก็เลยคิดว่าเป็นผู้หญิง แต่ถ้ารอบหน้าขากางมากขึ้นแล้วเห็นอัณฑะโผล่มาเมื่อไหร่ น้องก็คือผู้ชายค่ะ โอกาสที่ผู้ชายจะกลายเป็นผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างน้อย แต่โอกาสที่ผู้หญิงแล้วอายุครรภ์มากขึ้นจะเห็นว่าเป็นผู้ชายเนี่ยก็มีโอกาสมากกว่านะคะ แต่เอาเป็นว่าถ้าจะให้ชัวร์นะคะ หมอแนะนำให้อัลตราซาวด์ซ้ำอีกรอบนึงลองให้คุณหมอโฟกัสที่บริเวณเพศของเด็กค่ะ หมอเชื่อว่ารอบหน้าเห็นชัดกว่ารอบ ยี่สิบหก สัปดาห์แน่นอนนะคะ ก็ยังไง